สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมอย่าเพิ่งทึกทักอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดก่อนเมื่อกี้เพิ่งวัดมาเดี๋ยวจะลืมนะครับผมพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.3 1.4 วัดจากตรงนี้เลยนะครับผมนะครับและความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ 2.2 2.3 โดยประมาณถัวเฉลี่ยนะครับผมเดี๋ยวประมาณนี้แหละครับประมาณนี้นะครับผมโอเคฟังไม่ทันกอกลับนะครับย้ำอีกทีก็ได้นะครับกว้างอยู่ที่ 1.3 1.4 นะครับกว้างนะและความสูงนะครับอยู่ที่ 2.3 2.4 นะครับ บวกลบอย่างละครึ่งมิลเนี่ยประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งทึกทักนะครับผมว่าผมเอาพระเกมาลงหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับว่า ตามสไตล์ผมเนี่ยพระองค์เนี่ย <coughs> แท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับผมนะครับก็ขอเรียน อย่างนี้ก่อนนะครับผม <coughs> มาครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมซื้อองค์เนี้ยนะครับ ซื้อเป็นวัดอัมพวานะครับผมซื้อมาเป็นกุพระกุวัดอัมพวานะครับผมซึ่งทางช่องแบ่งกันเก็บเนี่ยก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นอีกพิมพ์หนึ่งคนละพิมพ์ นะครับพระกุวัดอัมพวาที่ว่าเนี่ยนะครับผมก็คืออยู่ฝั่งธนเนี่ยแหละครับนะครับเป็นพระกุที่สร้างโดยท่านพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์นะครับหรือสมเด็จพุทธจารย์ฤทธิ์นะครับผมซึ่งเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับผมพูดแค่นี้ก็พอนะเอาแค่นี้ก่อนเพราะจะได้คลิปมันจะได้ไม่เยอะจะได้ไม่เต็มนะครับผม <coughs> ผมเอามาเป็นกู่วัดอัมพวานะครับผมซึ่งพระกู่วัดอัมพวาส่วนใหญ่แล้วจะหนักไปทางเนื้อผงน้ำมันออกเนื้อน้ำมันองค์นี้ก็ออกน้ำมันนะครับผมแต่ข้างในแห้ง <coughs> ข้างในแห้งแล้วแบบอยากจะบอกว่าองค์เนี้ย เป็นเนื้อผงน้ำมันที่หูเนื้อจัดมากๆแล้วก็จะแห้งหมดแล้วเดี๋ยวผมพลิกข้างหลังให้ดูเดี๋ยวผมพลิกข้างหลังให้ดูดูนะครับ แล้วมันมีคำพูดไงแล้วผมอยากจะมีคำพูดนะครับดูนะครับ พระที่ออกหลุดอย่างนี้นะครับเนื้อหลุดอย่างนี้นะครับผม <coughs> นะครับผม <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเข้ากล้องให้ดูนะเนื้อสูตรสมเด็จเลยอ่ะ คือเนื้อน้ำมันเนี่ยแห้งกักเลยใช่ไหมครับแล้วก็กลายเป็นว่าพระข้างในเนี่ยโอ้โหมันคือพระองค์เนี่ยดูง่ายอย่างสบายตาขึ้นคออย่างสบายใจต้องเรียนเชิญท่านที่เล่นสายพระผงเลยใครเล่นสายสมเด็จสายพระผงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูโอ้โหเนื้อสวยมากๆเนื้อแห้งแบบชนิดเดียวว่าภาษาเซียนพระเขาเรียกสูตรสมเด็จเขาเรียกสูตรสมเด็จนะครับผม คือผมอาจจะพลาดได้นะครับถ้าองค์นี้นะครับผมอยากจะบอกว่าองค์นี้นะครับผมถ้าหากว่าผิดจาก พระกรุวัดอัมพวานะครับถ้าผิดจากพระกรุวัดอัมพวานั่นหมายถึงพิมพ์นี้ องค์นี้เป็นพระของท่านสมเด็จโต เพราะอะไรครับ เขาเรียกกันว่าพระสูตรสมเด็จโตหรือว่าเป็นพระสมเด็จโตซึ่งสมเด็จโตสมัยก่อนก็มีสร้างล้อพิมพ์นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปศึกษาหรือเราไม่รู้ว่ามีกี่พิมพ์ทั้งหมด แต่ว่าที่ผมเข้าไปอ่านหรือเข้าไปดูเข้าไปหารายละเอียดเนี่ยพระพิมพ์สมเด็จโตมีทั้งหมดถึง164พิมพ์นะครับผมนอกจากพิมพ์หลักๆที่เราเห็นกันอยู่มีอยู่10กว่าพิมพ์ใช่ไหมครับนอกเหนือนอกพิมพ์นะครับยังมีอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นพระวัดเกตหรือพระ วัดเกตหรือว่าวัดบางพรมวัดระฆังเนี่ยนะครับผมยังมีนอกพิมพ์อีกรวมๆทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ถึง164พิมพ์แล้วก็ยังเป็นพิมพ์ถอดพิมพ์ล้อพิมพ์นะครับของยุคสังฆราชท่านสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับอย่างของวัดพลับก็ดีแม้กระทั่งนะครับผมของกลุ่มวัดมหาธาตุก็มีนะว่ากันว่าตามรายงานรายละเอียดนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าองค์นี้ ผมบอกตามตรงเลยนะบอกตามตรงแล้วองค์นี้ เนื้อนี่สวยแบบชนิดแบบเฮ้ยถ้าคนเล่นสมเด็จเป็นนะเล่นสมเด็จชอบเล่นสมเด็จหรือเล่นสูตรเนื้อผงสมเด็จเห็นองค์นี้ปุ๊บผมว่านะ ส่องแล้วแบบไม่อยากวางผมอยากจะบอกใช้คำว่าส่องแล้วไม่อยากวาง นะครับผมแต่ในที่นี้ผมขออนุญาตเพราะตอนหลายสิบปีก่อนผมซื้อมาเป็นผมซื้อมาเนี่ยนะครับผมเอามาเป็นวัดกลุ่วัดอัมพวา นะครับผมแต่ถ้าผิดจากกูวัดอัมพวาเป็นของสมเด็จโตทันทีเลยองค์นี้แพงแน่นะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นพระที่เนื้อจัดๆเนื้อเก่าจัดๆนะครับองค์นี้ไม่ใช่วัดพลับแต่เป็นการล้อพิมพ์วัดพลับแม้แต่สมเด็จผู้จารย์โตพรหมรังสีท่านก็ยังถอดพิมพ์ล้อพิมพ์ก็มีตามรายงานตามรายละเอียดที่ผมเข้าไปดูตามหนังสือก็มีและแม้แต่ ในโลกโซเชียลก็มีเขาก็บอกกันไว้นะครับผม นะครับทีนี้จะดูยังไง ง่ายๆครับก็ดูที่เนื้อครับเก่าถึงยุคไหมอะไรไหมแล้วเนื้อผงเนี่ยคล้ายๆสูตรสมเด็จไหมเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูองค์นี้นะครับในที่นี้ผมขออนุญาตขายเป็นวัดอัมพวาก่อนนะครับแต่ถ้าผิดจากวัดอัมพวาท่านก็โชคดีไปเลยก็คือเป็นสูตรสมเด็จโตเขาเรียกว่าเป็นพระสมเด็จโตสูตรสมเด็จโตนะครับผมในปัจจุบันนี้นะ ดังมากครับกระหึ่มไม่ใช่กระหำกระหึ่มในโซเชียลอยู่ในขณะนี้ว่า พระสมเด็จโตไม่ได้สร้างมีแค่10กว่าพิมพ์ที่เราเห็นนะครับและเป็นเนื้อสูตรสมเด็จโตทั้งนั้น อันนี้คือเรื่องจริงถ้าเท่าที่เราพิสูจน์มาอย่างผมเก็บพระมานานๆผมก็ไปหามาค้นมาเฮ้ยโอ้โหเนื้อจริงอย่างเขาว่าจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือ สไตล์ผมแล้วก็ส่วนตัวนะ ถ้าใครเห็นด้วย อยากได้ก็ซื้อไป นะครับใครไม่เห็นด้วยไม่ต้องซื้อไม่ต้องเช่านะครับแค่ท่านเข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วครับผมถ้าท่านเช่าไปซื้อไปก็ขอบคุณก็แค่นั้นผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ก็ผ่านแค่นั้นนะครับผมโอเคเป็นให้เข้าใจนะครับผมโอเคนะครับผม หลายๆคลิปผมก็บอกไว้อย่างนี้เดี๋ยวเรามาส่องกันเดี๋ยวก่อนอื่นผมเปิดราคาให้ก่อนองค์นี้ผมบอกให้เลยนะถ้าข้างหลังไม่แหว่งนะขอโทษนะองค์นี้ผมอาจจะ 4-5 พันเลยเพราะเนื้อสวยมากๆเนื้อสวยจริงๆครับนะครับผม องค์นี้เอาไปเท่ากับองค์ที่แล้วนะครับผมเอาไป 2,500 ใน section แรก นะครับ ใน section แรกนะครับ section 2องค์นี้ 3,500 4,500 เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันว่าจริงอย่างที่ผมพูดด้วยว่าสูตรสมเด็จโตเป็นเนื้อผงคล้ายๆผงวัดระฆังเลยพูดง่ายๆนะครับน้ำมันข้างหน้าเนี่ยแก่น้ำมันนิดๆนะครับผมแต่ข้างหลังเนี่ยแห้งกักเลยทั้งที่แตกนะแล้วพระมันแห้งอ่ะ โอ้โหเหลือเชื่อครับผมดูแล้วผมยังตื่นเต้นนะยังรู้สึกไม่เราขายราคานี้ถูกไปป่าวะนะเพราะผมเก็บเก่ามาไงสมัยก่อนไม่แพง 700-800 1,000อะไรเงี้ยนะไม่เกินนี้นะครับเมื่อ 20-30 ปีก่อนเนาะนะครับผมโอเคมา อ่ะองค์นี้ 2,500 บาทนะครับ ใครได้ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอนะครับ ต้องดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นด้วยนะใครดูไม่รู้ดูไม่เป็นอย่าเอานะครับผมหรือต้องการก็เชื่อมือเชื่อใจก็เอาได้ถ้าไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายโอเคเป็นเข้าใจเนาะคลิปนี้จะได้เร็วหน่อยนะครับผมอ่ะ 2,500 บาทรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผม ขออนุญาตเช่นเคยๆนะครับผม ใครต้องการก็แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอน และต้องเชื่อมือเชื่อใจเท่านั้นนะครับผมขอย้ำว่าเท่านั้นนะครับผมก็ส่งมาได้ที่ ID Line นะครับแสดงเจตจำนงว่าท่านต้องการซื้อต้องการพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผม ส่งมาที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับผมอย่าส่งพระอะไรมาให้ผมดูให้ผมเช็คให้หรือแม้แต่จะเช่าอยากจะเช่าก็ยังเช่าไม่ได้นะมันเสียมารยาทสังคมผมบอกไปหลายคลิปแล้วโอเคเป็นอันเข้าใจนะครับผมอ่ะไม่ให้เสียเวลาผมขยายให้ดูก่อนเลยมันตื่นเต้นอย่างเดียวเพราะองค์นี้เนื้อสวยมากคล้ายสมเด็จมากเลยผมบอกให้เลยว่าคล้ายสมเด็จมากนี่ขนาดผมขยายนะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ องค์เนี้ยจริงๆแล้วนะถ้าใครเล่นโซเชียลหรือว่าเล่นพระเนื้อผงนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวัดพลับครับนะครับ เป็นพระกูวัดอัมพวาก็ได้ พระองค์เนี่ยพิมพ์เนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ของเก๊มันเยอะไงมันเยอะมากแปลว่าอะไรครับถ้ามีของเก๊แปลว่าพระนั้นๆราคาจะไปราคาจะขึ้น เนี่ยท่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะส่องเดี๋ยวผมเข้ากล้องให้ดูดีกว่าปืดลงมานะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดู เดี๋ยวเรามาดู เนื้อหาองค์นี้กัน โอ้โหส่องแล้วแบบขอโทษนะครับ อยากจะบอกว่าใครที่เล่นสายสมเด็จวางไม่ลง เดี๋ยวก่อนต้องหดลงมาอีกนิดนึง พิมพ์ทรงเขาก็บอกเลยครับว่าไม่ใช่วัดพลับแต่เป็นการล้อพิมพ์ เป็นการล้อพิมพ์ เนื้อหาก็จะต่างกับวัดพลับหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าวัดพลับจะแห้งหมดเป็นเนื้อ แก่ผงมากกว่านะครับพระบางองค์นะครับของวัดพลับจึงลั่นแตกลั่นนะครับผม ลั่นและลานนะแต่ของกูวัดอัมพวาเต็มครับ เพราะว่าเป็นเนื้อแก่น้ำมันซะส่วนใหญ่นะครับแต่องค์เนี้ยนะครับพอด้านหลัง แหว่งออกไปเนี่ย โอ้โหเห็นเนื้อดูในดูเนื้อในเลยครับผมชี้มาตรงเปรี้ยงตรงจุดขายเลย เนี่ยครับใครได้ไปส่องดูอ่ะเดี๋ยวผมขนลงมาอีกหน่อยนึง ใครได้ไปส่องดูอ่ะเห็นแล้วแบบเห็นเนื้อในอย่างนี้แล้วบอกขอบอกตรงเลยว่า ใครที่เล่นสายสมเด็จอ่ะ เก็ตเลยเก็ตเลย องค์นี้อาจจะเป็นของสมเด็จโตได้ครับล้อพิมพ์วัดพลับครับ ถ้าใช่องค์นี้ก็หลายตังค์ครับอย่างน้อยๆก็ถึงหมื่น นะครับหรืออาจจะเกินด้วยซ้ำ เนี่ยให้ส่องตรงนี้เลยตรงที่แหว่งไปเนี่ย นะครับของใหม่ของเก๊แน่นอนครับถ้าแหว่งอย่างนี้ก็ข้างในก็เนื้อในก็ขาวเลยครับเนื้อในก็ใหม่เอี่ยมเลยครับหัวนี่เก่ามาก นะครับโดยปกติพระกูวัดอัมพวาก็เป็น100 ปีอยู่แล้วครับนะครับ สร้างไว้ตั้งแต่ปี2450หรือมาถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรืออาจจะเก่ากว่านั้นด้วยซ้ำนะครับของกูวัดอัมพวา นะครับองค์นี้ผมตีเป็นของท่านพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์นะแต่ถ้าผิดเป็นของสมเด็จโตแล้วก็ใครได้ไปก็ฟุกไปเลย นะครับ โอเคนะครับผม เนื้อมันจริงๆอ่ะต้องได้เห็นองค์จริง ใครได้เห็นองค์จริงแล้วผมว่าวางไม่ลงอ่ะส่องแล้ววางไม่ลงนะโดยเฉพาะด้านหลังด้วยนะ ผมบอกได้เลยว่าวางไม่ลง อ่ะ 2,500 นะอย่ารอให้ section 2นะเดี๋ยวเกิดเสียดายขึ้นมาอาจจะเก็บก็ได้ ใครได้ไปส่องเนี่ยโอ้โห นะโอเคผมย้ำอีกทีนะองค์นี้ไม่ใช่วัดพลับองค์นี้เป็นของกู่วัดอัมพวาหรืออาจจะเป็นของสู่สมเด็จโตเลยนะครับผม สู่สมเด็จโตซึ่งล้อพิมพ์วัดพลับนะครับและทันยุคสมเด็จโตถ้าเกิดใช่ ที่ผมว่านี้คุณฟุกไปเลยอะนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้สู่สมเด็จโตองค์หนึ่งหลายหมื่นแล้วครับเล่นกันหลายหมื่นมากๆขอให้เป็นเนื้อสวยเนื้อถึงยุคอะนะครับ อ่ะองค์นี้ผมตีเป็นกู่วัดอัมพวานะครับผมโอเคนะครับผม ใครเห็นก่อนได้ก่อนส่องก่อนได้ก่อนใครได้ไปส่ององค์จริงอ่ะโอ้โหถามตัวเองแล้วว่า 2,500 แพงไหมถ้าแพงผ่านถามตัวเองว่าเฮ้ยดูดีไหม ถ้าดีเอาไม่ดีผ่านครับแค่นั้นเองนะครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูภาพผมเก๊ผ่านนะครับผมโอเคแค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้เท่านี้ก่อนเผื่อจะได้ลงคลิปต่อๆไปสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ